สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับอีกหนึ่งรถฮอตฮิตสำหรับสายสปอร์ตที่หลายคนรอคอย นั่นคือ 2026 Ford Focus RS รถแฮชแบ็กสมรรถนะสูงที่กลับมาอีกครั้งในยุคใหม่ บอกเลยว่ารุ่นนี้มาพร้อมการอัปเกรดทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่น่าประทับใจมากขึ้นกว่าเดิม เริ่มจากการออกแบบภายนอกก่อนอื่น ต้องบอกเลยว่า Ford Focus 2026 รูปียังคง DNA ความสปอร์ตอย่างเต็มเปี่ยมตั้งแต่หน้าจรดท้ายไฟหน้าดีไซน์ใหม่แบบ LED แบบเรียวคมเติมความดุดันด้วยชุดกันชนหน้าที่ออกแบบมาเฉพาะ RS กระจังหน้าลายตาข่ายพร้อมโลโก้ RS โผล่มุมมองแรกก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่โฟกัสรุ่นธรรมดาซุ้มล้อถูกตกแต่งให้ดูกว้างและแข็งแรง ล้ออัลลอยลายสปอร์ตขนาดใหญ่พร้อมยางสมรรถนะสูงช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนน ส่วนด้านท้ายบอกเลยว่าประทับใจไม่แพ้กัน ด้วยสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มแรงกดอากาศเมื่อวิ่งเร็ว พร้อมกับปลายท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตที่พร้อมส่งเสียงคำรามเร้าอารมณ์ทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Ford Focus 2026 รูปีให้ความรู้สึกสปอร์ตแบบพรีเมียมเบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังและผ้าอัลกันตารารองรับสรีระได้แน่นกระชับช่วยให้ผู้ขับสัมผัสความมั่นใจในทุกโค้ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจับถนัดมือ มาพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ ที่ช่วยให้การขับขี่ง่ายและสะดวกมากขึ้น หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพดีหน้าปัดแบบดิจิทัลให้ข้อมูลครบทุกอย่างตั้งแต่รอบเครื่อง ความเร็วหรือแรงดันเทอร์โบในรุ่นนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติรวมถึงช่องเก็บของและพื้นที่ใช้สอยที่คำนึงถึงการใช้งานจริง ด้านสมรรถนะ Ford Focus 2026 รูปีถือว่าเป็นหนึ่งในแฮชแบ็กที่แรงและขับสนุกที่สุดในตลาด ด้วยขุมพลังเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังสูงและแรงบิดจัดเต็ม ทำให้การเร่งออกตัวตอบสนองทันใจ ระบบเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดา แล้วแต่รุ่นย่อย ถูกออกแบบมาให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ช่วยเพิ่มการเกาะถนนอย่างมั่นใจทั้งในโค้งและทางตรง ช่วงล่างถูกปรับเซตมาให้มีความแน่นหนึบแต่ยังคงความนุ่มสบายสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ระบบเบรกแบบสปอร์ตให้แรงหน่วงที่มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ การขับขี่จริงบนถนนเมืองหรือทางหลวง Ford Focus 2026 รูปีให้ความรู้สึกควบคุมง่ายทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูง ตอบสนองต่อแรงบิดได้ดีและให้แรงขับเคลื่อนที่ต่อเนื่อง โดยเฉพาะเมื่อเปิดโหมดสปอร์ตหรือ track ที่จะเพิ่มความเร้าใจยิ่งขึ้นระบบช่วยเหลือต่างๆ เช่นระบบควบคุมเสถียรภาพระบบช่วยออกตัวทางลาดชัน และเซ็นเซอร์รอบคันช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกให้กับผู้ขับอีกด้วย ในเรื่องของราคา Ford Focus 2026 รูปีในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ในระดับที่สูงกว่ารถแฮชแบ็กทั่วไป เพราะมันจัดอยู่ในกลุ่มรถสมรรถนะสูงที่มาพร้อมเทคโนโลยี ระบบช่วงล่างระบบขับเคลื่อนแบบสปอร์ตและการตกแต่งพิเศษราคาจึงสะท้อนถึงสมรรถนะและคุณภาพของรถ แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับแล้ว ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่รักความเร็วและสไตล์สปอร์ตอย่างแท้จริง สรุปโดยรวมแล้ว Ford Focus RS ปี 2026 คือรถแฮชแบ็กที่รวมทุกสิ่งที่คนรักการขับขี่ต้องการไว้ ทั้งดีไซน์ที่ดุดันภายในที่ลงตัวสมรรถนะที่พร้อมสำหรับทางตรงและทางโค้ง และความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานทุกวัน ถ้าคุณชอบรีวิวแบบละเอียดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง s a f e l e n USA เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวรถเด็ดๆจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับอีกหนึ่งรถฮอตฮิตสำหรับสายสปอร์ตที่หลายคนรอคอย นั่นคือ 2026 Ford Focus RS รถแฮชแบ็กสมรรถนะสูงที่กลับมาอีกครั้งในยุคใหม่ บอกเลยว่ารุ่นนี้มาพร้อมการอัปเกรดทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่น่าประทับใจมากขึ้นกว่าเดิม เริ่มจากการออกแบบภายนอกก่อนอื่น ต้องบอกเลยว่า Ford Focus 2026 รูปียังคง DNA ความสปอร์ตอย่างเต็มเปี่ยมตั้งแต่หน้าจรดท้ายไฟหน้าดีไซน์ใหม่แบบเลดแบบเรียวคมเติมความดุดันด้วยชุดกันชนหน้าที่ออกแบบมาเฉพาะ RS กระจังหน้าลายตาข่ายพร้อมโลโก้ RS โผล่มุมมองแรกก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่โฟกัสรุ่นธรรมดาซุ้มล้อถูกตกแต่งให้ดูกว้างและแข็งแรง ล้ออัลลอยลายสปอร์ตขนาดใหญ่พร้อมยางสมรรถนะสูงช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนน ส่วนด้านท้ายบอกเลยว่าประทับใจไม่แพ้กัน ด้วยสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มแรงกดอากาศเมื่อวิ่งเร็ว พร้อมกับปลายท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตที่พร้อมส่งเสียงคำรามเร้าอารมณ์ทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Ford Focus 2026 รูปีให้ความรู้สึกสปอร์ตแบบพรีเมียมเบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังและผ้าอัลกันตารารองรับสรีระได้แน่นกระชับช่วยให้ผู้ขับสัมผัสความมั่นใจในทุกโค้ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจับถนัดมือ มาพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ ที่ช่วยให้การขับขี่ง่ายและสะดวกมากขึ้น หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพดีหน้าปัดแบบดิจิทัลให้ข้อมูลครบทุกอย่างตั้งแต่รอบเครื่อง ความเร็วหรือแรงดันเทอร์โบในรุ่นนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติรวมถึงช่องเก็บของและพื้นที่ใช้สอยที่คำนึงถึงการใช้งานจริง ด้านสมรรถนะ Ford Focus 2026 รูปีถือว่าเป็นหนึ่งในแฮชแบ็กที่แรงและขับสนุกที่สุดในตลาด ด้วยขุมพลังเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังสูงและแรงบิดจัดเต็ม ทำให้การเร่งออกตัวตอบสนองทันใจ ระบบเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดา แล้วแต่รุ่นย่อย ถูกออกแบบมาให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ช่วยเพิ่มการเกาะถนนอย่างมั่นใจทั้งในโค้งและทางตรง ช่วงล่างถูกปรับเซตมาให้มีความแน่นหนึบแต่ยังคงความนุ่มสบายสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ระบบเบรกแบบสปอร์ตให้แรงหน่วงที่มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ การขับขี่จริงบนถนนเมืองหรือทางหลวง Ford Focus 2026 รูปีให้ความรู้สึกควบคุมง่ายทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูง ตอบสนองต่อแรงบิดได้ดีและให้แรงขับเคลื่อนที่ต่อเนื่อง โดยเฉพาะเมื่อเปิดโหมดสปอร์ตหรือ track ที่จะเพิ่มความเร้าใจยิ่งขึ้นระบบช่วยเหลือต่างๆ เช่นระบบควบคุมเสถียรภาพระบบช่วยออกตัวทางลาดชัน และเซ็นเซอร์รอบคันช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกให้กับผู้ขับอีกด้วย ในเรื่องของราคา Ford Focus 2026 รูปีในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ในระดับที่สูงกว่ารถแฮชแบ็กทั่วไป เพราะมันจัดอยู่ในกลุ่มรถสมรรถนะสูงที่มาพร้อมเทคโนโลยี ระบบช่วงล่างระบบขับเคลื่อนแบบสปอร์ตและการตกแต่งพิเศษราคาจึงสะท้อนถึงสมรรถนะและคุณภาพของรถ แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับแล้ว ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่รักความเร็วและสไตล์สปอร์ตอย่างแท้จริง สรุปโดยรวมแล้ว Ford Focus RS ปี 2026 คือรถแฮชแบ็กที่รวมทุกสิ่งที่คนรักการขับขี่ต้องการไว้ ทั้งดีไซน์ที่ดุดันภายในที่ลงตัวสมรรถนะที่พร้อมสำหรับทางตรงและทางโค้ง และความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานทุกวัน ถ้าคุณชอบรีวิวแบบละเอียดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง s a f e l e n USA เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวรถเด็ดๆจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง